ไปไหว้พระที่จังหวัดใกล้ๆกันหน่อย
ค่ะ
สมุทรสาครค่ะจะพาไปขอพรตอนนี้ใครอยากจะทำอะไรสำเร็จใครมีปัญหาอุปสรรคชีวิตหันหน้าเข้าวัดทำจิตใจให้สงบหลวงพ่อสำเร็จค่ะ
อืม
วัดนี้นะคือชาวบ้านนิยมไปขอพรกันมากเลยค่ะอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครศาลเจ้าพ่อสำเร็จเขาบอกอย่างนี้ถ้าได้เดินทางมากราบขอพรแล้วเนี่ยความเชื่อของชาวบ้านก็คือจะมีโชคมีชัยชนะอุปสรรคทุกประการจนเป็นที่กล่าวขานเล่าต่อๆกันว่าถ้าเกิดช่วงไหนชีวิตติดขัดไม่สมหวังเรื่องใดก็แล้วแต่ให้มาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงเจไทยเอ็กตัวกลับไปก็จะสบายใจเรื่องร้ายกลายเป็นดีชาวบ้านในย่านนี้ให้การเคารพองค์หลวงพ่อสำเร็จมานานกว่าร้อยปีแล้วนะคะการกราบสักการะเนี่ยคือสมมุติว่ากราบเรียบร้อยละขอพรอะไรเรียบร้อยละอธิษฐานเรียบร้อยละต้องมาเจิมหน้าผากกับองค์หลวงพ่อสำเร็จเขาว่าอย่างนี้นะคะ
อืม โอ้นั่น
ก็คือก่อนให้หลวงพ่อสำเร็จเจิมหน้าผากต้องตั้งจิตอธิษฐานตั้งนะโมสามจบอธิษฐานขอพรได้หนึ่งข้อหลังจากนั้นก็จะไปให้หลวงพ่อเจิมหน้าผากเขาจะมีวิธีการของเขานะคะศาลเจ้าแห่งนี้เปิดให้ประชาชนได้ค่ะนี่นี่นี่
เหมือนก็น่าจะมี เอาเอาเราก็เอาเดินเอาหน้าผากไปที่จิ้มใช่จิ้มที่นิ้ว
เหมือนจะเหมือนเหมือนเหมือนหลวงพ่อทันใจประมาณนี้ นี่ อธิษฐานตั้งจิตให้ดีและเอาหน้าผากไปแตะกับนิ้วขององค์หลวงพ่อนะคะ
ท่าน